หลังทำไปแค่ 2 ครั้ง มินรู้สึกได้ถึงความกระชับของหน้าท้อง และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ มินนะคะ พอดีมินมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าท้องที่หย่อนคล้อยหลังจากคลอดลูกแฝดไปแล้วนะคะ พยายามที่จะออกกำลังกายแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยดีขึ้นค่ะ คุณหมอหยกเลยแนะนำให้ทดลองทำเครื่อง Emsculpt เพราะจะช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องที่แยกตัวและบางลง หลังจากท้อง กลับมาแข็งแรงและชิดกันมากขึ้น ช่วยให้ผิว firm และกระชับขึ้นตามไปด้วย หลังทำไปแค่ 2 ครั้ง มินรู้สึกได้ถึงความกระชับของหน้าท้อง และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นทำให้เวลาใส่เสื้อผ้าได้รูปได้สัดส่วนและสวยงามขึ้นค่ะ